สวัสดีครับ FC พี่น้องอันเป็นที่รักยิ่งครับ วันนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังกันต่อนะครับ ผมได้ทำการ ล้างกรงนะครับ ก็เมื่อวานตายไป4ตัวนะครับ ก็ไม่รู้ว่าสาเหตุอะไร แต่ก็ล้างกรงเอาไว้ก่อนครับ เพื่อความปลอดภัย แล้วก็ได้เอา อีกตัวหนึ่งที่รอดนะครับ อายุ2เดือน ที่รอด <coughs> ก็แยก <coughs> ใส่กรงต่างหากนะครับ <coughs> แยกแม่ แม่อยู่นี่ ลูกอยู่นู่น กรงสีเขียวนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดู ก็ทำความสะอาด ชุดใหญ่ครับผม ชุดใหญ่ชุดใหญ่ ก็เอามาอยู่ตรงนี้ครับ ลงพื้นดิน ครับ อันนี้อายุ2เดือนนะครับ แล้วก็ผสม ซันฟาโปรนะครับ ไปค้นดูได้ที่ ลาซาด้านะครับ ผสมซันฟาโปรหลอดเล็กๆครับผม หลอดสีเหลืองเท่าหัวโป้มือนะครับ ก็ ผสมในน้ำ4หยด แล้วก็แยกออกมาปล่อยลงพื้น ตอนนี้ก็แข็งแรงดีนะครับ ผ่านไป1คืน งดอาหารเม็ด ครับ ให้แต่หญ้านิดหน่อยแล้วก็ฟางแห้งครับผม อายุ2เดือนนะครับ เกิดเดือนพฤศจิกาครับ ชุดนี้มีทั้งหมด7ตัว เหลือตัวเดียวนะครับ เมื่อวานตายไป4ตัวนะครับ ผมจะเล่าให้ฟัง 4ตัว ผม กำลังว่าจะฝังนะครับ ก็ตัวขนาดนี้นะครับ ตัวขนาดนี้ ตัวขนาดนี้ครับ ผมกำลังว่าจะฝังนะครับ ฝังตรงนี้แหละ ขุดหลุมแล้ว ปรากฏว่า แม่ยายครับ แม่ยายมาเห็น แม่เถามาเห็นครับ ก็เลยถามว่าทำอะไร จะฝังกระต่ายว่างั้น โอ้โห ห้ามใหญ่เลยบอก ห้ามฝังนะครับ ห้ามฝัง แกจะเอาไปกินนะครับผม <laughs> ก็เลยเอาไป ผมก็เลยไม่ฝัง ก็เลยเอาไปแจกให้แม่ยายนะครับ แม่ยายเอาไปแจกจ่ายนะครับ ให้ ญาติญาติใกล้เคียงกิน เผาออกมาแล้วก็ตัวเท่าหนูพุกตัวใหญ่ตัวหนึ่งนะครับ เท่าหนูพุก ผลตอบรับ อร่อยครับผม เขาบอกว่าอร่อย อร่อยกว่าหนูนะครับ เนื้อจะเยอะกว่าหนูพุก ตัวเท่านี้นะครับ อายุ2เดือน หนังจะหนากว่าหนู มันจะออกคล้ายๆหนูหวายนะครับหนูหวาย ถ้าเป็นคนทางอีสานน่าจะรู้ดีนะครับหนูหวายก็คือหนูป่าชนิดหนึ่งครับ หนังจะหนานะครับ เป็นหนูป่านะครับ ก็ตัวเท่านี้ ชาวบ้านเอาไปชิมดูเขาบอกโอ้โหอร่อยอร่อยครับ ผลตอบรับดีมาก แล้วก็มีเรื่องหนึ่งนะครับก็จะมาเล่าให้ฟังเหมือนกัน เมื่อวานนะครับทาง กลุ่มของ ภูพานนะครับกลุ่มผู้เลี้ยงภูพาน ทางตำบลโชคชัยอำเภอนิคมคำสร้อยนะครับก็ไปออกบูธกันที่ งานกาชาดนะครับที่มุกดาหาร ก็นำทีมโดยพี่ ไพโรจน์นะครับนาแก้ว เป็นเกษตรกรผู้เลี้ยงกระต่ายดำภูพานนะครับ บ้านโคกกลางครับ ก็ เพจก็คือ เพจ กระต่ายดำภูพานเพื่อการบริโภคนะครับ เพจของ พี่ไพโรจน์นะครับ ก็ เพจของภูตะวันฟาร์มนะครับ ฟาร์มภูตะวันฟาร์มนะครับ ก็ปรากฏว่าเอาไปออกบูธนะครับ โดยการนำกระต่าย ไปทำ บาร์บีคิวปิ้งย่างนะครับแล้วก็กระต่ายหัน ผลตอบรับดีมากครับ ก็หมดไป บาร์บีคิวแล้วก็ส เต๊ะนะครับ สเต๊ะกระต่ายนะครับ หมดไป500ไม้500ไม้นะครับในเวลา ไม่กี่ชั่วโมงนะครับ ผลตอบรับกระต่ายเนื้อนะครับทางมุกดาหาร ก็ถือว่าเป็นการเปิดตัวครับให้ประชาชนได้ รู้จักกับเนื้อกระต่ายนะครับ ของ ศูนย์ศึกษาพัฒนาภูพานอีกที่หนึ่งนะครับผม ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีนะครับ ในการ ให้ประชาชนได้รู้จักนะครับ ก็มาเล่าให้ฟังเท่านี้นะครับไม่มีอะไรมาก ครับผม ตัวนี้ก็ต้องแยกครับผมแยก เพราะว่ามดขึ้นนะครับ หลังจากล้างกรงแล้วก็มดขึ้นก็เลยจับแยกมาใส่ตรงนี้นะครับ ก็สำหรับผู้สนใจก็ต้องรออีกสักพักนะครับเพราะว่าผมเจอปัญหาครับผม เจอปัญหา ช่วงนี้ผมไม่อยากจะถ่ายกระต่ายเลยว่างั้นเถอะ เพราะว่า <laughs> เจอปัญหาครับผม ครับผมขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม ก็กดติดตามช่วยกดติดตามช่องภูไทมุกด้วยนะครับ ขอบคุณครับ